สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์
Honda Accord นั้นถือว่าเป็นรถยนต์อีกรุ่นซึ่งมีความน่าสนใจนะครับ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ จนกระทั่งมาถึง Honda Accord ในเจเนอเรชันล่าสุดนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยเอารุ่นที่เป็น อี แอล นะครับ หรือว่ารุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยมาทดสอบกันไปแล้ว มาคราวนี้ก็เป็นคิวของรุ่น Hybrid ครับ ซึ่งในรุ่น Hybrid เนี่ยเขาก็มีทั้งรุ่น Hybrid ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่น กว่าบาท แล้วก็รุ่นนี้ก็คือรุ่น Hybrid ตัวท็อป หรือว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกทางการก็คือ eHEV Tech หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่าความน่าสนใจของตัว Honda Accord ก่อน หนึ่ง คือเรื่องของดีไซน์ครับ เป็นรถที่มีดีไซน์ความสวยงามกับความสปอร์ตเนี่ยมันมาเจอกันได้พอดี มีความลงตัวนะครับในเรื่องของดีไซน์ อย่างที่สองก็คือว่าในเรื่องของอัตราเร่งครับ พอมีทั้งการทำงานของเครื่องยนต์เบนซิน บวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังที่ได้รวมกัน สองร้อยสิบห้า แรงม้า กับแรงบิดที่ได้เนี่ยต้องถือว่าตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงอัตราเร่งตอนตีนต้นช่วงต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นช่วงกลาง หรือว่าจะเป็นช่วงปลายซึ่งใช้ความเร็วสูงๆก็แล้วแต่ ต้องถือว่าเจ้า Honda Accord คันนี้ทำได้ดีทีเดียว ผมกดคันเร่ง เห็นไหมเนี่ยกดปุ๊บมาเลย แล้วก็การทำงานของเกียร์นะครับ อัตราทดเกียร์เนี่ยมีการตอบสนองที่รวดเร็วนะ ไม่มีลักษณะอาการของการที่เรียกว่ารอนะครับ กดคันเร่งปุ๊บ สามารถตอบสนองได้ทันทีนะ แต่จะมีเนี่ยเรียกว่ากดปุ๊บมาปั๊บเลยทันทีนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ อย่างเช่นระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะครับ ตัวนี้จัดเต็มใส่มาให้เลย เอ่อ เรื่องของเครื่องเสียง พวงมาลัย Multi Function มีตัวเสียบ Wireless Charge ใส่มาให้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่นั่งด้านหลังก็มีแอร์แยกมาให้ มีช่องเสียบไฟ ยู เอส บี สองช่องนะครับ แล้วก็มี Head Up Display นะ อันนี้เป็นส่วนที่ เอ่อ คอยช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้เห็นชัดๆง่ายขึ้นไม่ต้องก้มๆเงยๆ มีระบบ Auto Brake Hold นะครับ มีโหมดสปอร์ตมาให้ แล้วก็มีปุ่ม อี วี ใครที่อยากจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เวลาเห็นปริมาณแบตเตอรี่มีเพียงพอเงี้ยกดโหมด อี วี ถ้าไฟพอมันจะขึ้น อี วี Mode On ถ้าไฟไม่พอเขาก็ไม่ไม่ on ให้แค่นั้นเองนะครับ แต่บางคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้องกด ทำไมไม่ปล่อยให้กล่องควบคุมเขาทำงานไปเอง ก็กล่องควบคุมเขาก็ส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราขยันกดใช้โหมด อี วี อย่างเงี้ย โดยเฉพาะกับเราใช้งานรถติดๆในเมืองอ่ะ พอไฟมันพอปุ๊บแล้วมันใช้โหมด อี วี เข้ามาช่วยอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งช่วยให้ประหยัดทุกอย่างมีมาให้ครบ เพราะว่านี่เป็นตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ ของ Honda Accord Hybrid ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับกับคนที่อยากจะได้รถยนต์ไฮบริดไว้ใช้งาน เน้นเรื่องของความคุ้มค่าด้วย ได้ความสนุกในการขับขี่ด้วย ได้ดีไซน์ที่สวยงามด้วย ที่สำคัญเลยคือ เรื่องของ Honda เนี่ยนะครับ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ความสนุก ความสนุกในการขับ แรงม้าไม่ต้องเยอะนะ แต่ว่ามีมาให้ใช้งานอย่างเพียงพอ แล้วก็ในทุกย่านความเร็วสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างเต็มที่ครับ
มีเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่าต้องซื้อตัวนี้ ถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัว คุณเป็นคนชอบรถอัตราเร่งดี คุณคำนึงถึงเรื่องการใช้งานที่มีตัวช่วยในเรื่องของความประหยัด มีตัวช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็คุณคำนึงถึงในเรื่องของความสวยงามที่มันผสมผสานกันอย่างลงตัวสำหรับเจ้า Honda Accord Generation ล่าสุดเนี่ย ตัวนี้คือตัว eHEV Tech นะครับ หรือว่าเป็นตัวท็อปของตัว Hybrid ก็ว่าได้ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ดีไซน์เนี่ย Honda เก่งอยู่แล้ว จะเห็นว่าพอเป็นรุ่น Hybrid ปุ๊บต้องมีขอบสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามานะฮะ ตรงโลโก้เห็นไปเลยว่านี้คือรุ่นที่เป็นไฮบริดนะครับ มีตัวโครเมียมตัวนี้มาตัดหน่อย แต่ว่าด้านล่างเนี่ย ตัวสปอยเลอร์ด้านล่างนี่ ปั๊บใส่มาให้เลย ดูสวยนะฮะ แต่ต้องระวังนิดนึง ถ้าดูจากมุมบนของผมเนี่ย เวลาเรามองอย่างเงี้ย ตรงนี้จะยื่นออกมาประมาณสักหนึ่ง หนึ่งข้อนิ้ว สองข้อนิ้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นนี้มันจะเป็นสัน เวลาจอดรถตรงด้านหน้าไม่เท่ากับว่าเวลาหักเลี้ยว ต้องเผื่อมุมตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ มันไม่ได้เสมอเรียบไปนะ ซีรีส์ยางที่ให้มานะครับ เป็นยางขนาด สอง สาม ห้า ทับ สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ก็ถือว่าให้ความนุ่มนวลดีนะครับ เก็บเสียงในห้องโดยสารพอใช้ได้ ตัว keyless มีมาให้นะครับ เนี่ยแตะปุ๊บ ล็อกประตู อ่าพอจับปุ๊บ อันนี้เปิดประตูได้เลยนะครับ เพราะผมพกกุญแจอยู่ อันนี้เป็น keyless นะ ชุดแต่งด้านข้างนะครับ ชิ้นนี้ก็มีมาให้เหมือนเดิม ระวังนิดนึงคือเวลาล้างทำความสะอาดเนี่ย เรามักจะดูกันแค่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วต้องให้เขาเอาผ้าเช็ดสอดมือเข้าไปหน่อย เพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยมันยังมีพื้นที่อยู่ตรงนี้ที่ติดอยู่ข้างใต้รถด้วยนะครับ เวลามีเศษขี้ดินขี้โคลนอะไรเกาะติดเนี่ย เช็ดมันทำความสะอาดมัน จะได้ไม่ติดนานนะครับ ด้านหลังเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ด้านท้ายนะโลโก้ Honda มีสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ติดไว้ eHEV ให้รู้ว่าเป็นไฮบริด พื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังกว้างเชียวนะฮะ จะเห็นว่าลึกนะครับ ไอ้ส่วนสูงเนี่ยก็รถเก๋งปกติทั่วไปแต่ค่อนข้างลึก แล้วโล่งโปร่ง นะ อันนี้ นี่ ดึงพับเบาะได้ บางคนบอกให้มีเพื่ออะไร เดี๋ยวผมดึงแล้วผมลองพักให้พักให้ดู เห็นไหมฮะ นี่ คือเวลาเราขนของสมมุติว่าผมต้องการถุงก๊อฟเนี่ยผมว่าขวางก็พอได้แต่ถ้าผมมีของที่แบบเป็นชิ้นยาวๆ ผมอาจจะซื้อโต๊ะนะโต๊ะเขียนหนังสือของลูกหรือโต๊ะโต๊ะกลางๆไว้วางของเนี่ย ถ้าพนักเบาะมันติดอยู่ ผมมาถึงข้างหลังแทนที่ผมต้องเดินอ้อมไปผมดึงอันนี้เลย ดึงอันนี้ปลดล็อกแล้วดันโต๊ะเข้าไปได้เลยเนี่ยยืดยาวเข้าไปได้เลย นะครับแต่ว่า เวลาล็อก กล้องรออยู่นี่นะเดี๋ยวผมผลักกลับมาให้เวลาล็อกเราก็ต้องเดินมาข้างหน้า นะครับ อ่าแล้วผลักกลับเข้าไป แค่นี้เอง นะถือว่า ไม่ไม่มีอะไรหวือหวาแต่ว่าใช้งานได้จริงกับไอตัวดึงปลดล็อกด้านท้ายตัวนี้นะครับ มีสปอยเลอร์เล็กๆข้างหลังมาให้นะอาจจะเหมือน ducktail ออกทรงตูดเป็ดนิดๆนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นเนื้อหาสาระสำคัญมากนักแต่ว่าเพื่อความสวยงาม สำหรับ Honda Accord เนี่ยนะครับต้องบอกว่าพอเป็นตัวไฮบริดตัวท็อปเราเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเขาจะมีชื่อรุ่นของเขาคือ eHEV Tech นะฮะคือในซีรีส์ของ Honda Accord เนี่ยมีรุ่นเริ่มต้นก็คือ อี แอล อี แอล ก็คือใช้เครื่องยนต์ปกติ แล้วก็มีตัวไฮบริดตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีตัวท็อปก็คือตัว eHEV Tech คือตัวที่เรามาทดสอบนี่แหละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมเทียบอย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนต่างเนี่ย ระหว่างไฮบริดกับไฮบริดด้วยกันเนี่ย สำหรับผม ส่วนต่างประมาณสักแสนกว่าบาทเนี่ย ผมว่า ตัวท็อปน่าสนใจกว่า นะครับเอากลมๆแบบนี้ แต่ถ้าเพิ่มขยับไปส่วนต่างเป็น สามแสน บาท ระหว่างตัวที่เป็น อี แอล หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับตัวนี้มันมีส่วนต่าง สามแสน อันนี้ผมต้องคิดหน่อย นะครับ ถ้า บอกว่า ทุกอย่างที่มีในตัว อี แอล มันตอบโจทย์ save เงิน สามแสน ไว้เป็นค่าน้ำมันค่าประกัน อันนี้ผมเห็นด้วย แต่ถ้าบอกว่าอยากได้ เรื่องของระบบไฮบริด กับเรื่องของระบบความปลอดภัยฟังก์ชันต่างๆที่มันครบครบ เงิน สามแสน คุ้มไหม ผมว่าคุ้ม นี่ก็เป็นภาพรวมที่ลองขับแล้วอยากแบ่งปันให้ฟังท้ายที่สุดก็ต้องขอบคุณทาง Honda Automobile ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งเจ้า Honda Accord eHEV Tech คันนี้มาให้ทดสอบกันไว้โอกาสหน้านะครับคงจะมีโอกาสได้เอามาขับกันยาวๆลองเดินทางไกลกันดูสักทีแต่ว่าถ้าให้เลือกชั่วโมงนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทน่าสนใจครับ